นะครับ
อ๋อการถวายไฟ
การถวายไฟนี้มันช่วย
ดี
โอ้การ
ยังไงครับ
ยังไง
สว่าง
อาจารย์หมายถึงว่า
คือบางคนนะอันนี้พูดถึงนะระดับการทำงาน บางคนทำงานมาแทบตายแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งในเรื่องของกฎแห่งกรรมมันมีจริง ทำไมชีวิตมันมืดมันพายเรือในอ่างหาแสงสว่างไม่ได้เพราะอดีตชาติไม่เคยถวายน้ำมันตะเกียง
อืม อืม
ไม่เคยถวายประทีป
อ๋อ
สมัยก่อนไอ้พวกนี้สำคัญนะน้ำมันตะเกียงประทีป
อืมอืม
แม้กระทั่งเครื่องหอมเพราะสมัยก่อนเขาไม่มีมุ้งลวด
ครับ
พวกควันไฟต่างๆมันไล่ลิ้นไล่ไต่ตอมได้ถ้าจะเติมกฤษณาหอมไปสักหน่อยมันก็ช่วยได้
อืม
แสงสว่างเขาไม่มีอย่างเราเขามีประทีป มีสาวกของพุทธองค์คนหนึ่งยอมตัดผมทำเป็นไส้ตะเกียง
อื
คิดดูว่าไฟสมัยนั้นสำคัญขนาดไหน
ม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการถวายอะไรที่มันสว่างไสวเนี่ยมันทำให้ชีวิตสว่างไปทุกที่ ไม่ใช่แค่ปัญญาไม่ใช่แค่ความโดดเด่นไม่เข้าตากรรมการหรืออะไรไม่ใช่ มันสว่างไปทุกอย่าง นะครับและมันทำให้ ข้ามภพข้ามชาติว่างั้นเถอะ มันเกิดกุศล
อืม
นะ